ก็สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตการใช้ MonoGame Framework นะครับในการ สร้าง การเคลื่อนไหวแบบง่ายๆนะครับต่อจากครั้งที่แล้วที่เรามีการพิมพ์ Hello World กัน ดูผ่าน MonoGame Framework แล้วนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเมื่อเปิด Visual Studio Visual Studio ขึ้นมาแล้วนะครับก็ create new project นะครับเหมือนเดิม แล้วก็เลือกนะครับ เทมเพลตที่เป็น MonoGame นะครับ cross platform desktop application OpenGL ตัวนี้นะครับ เป็นเทมเพลตตัวนี้ next แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ example ศูนย์หนึ่ง ก็สำหรับ อของคุณก็แล้วแต่นะครับว่าจะตั้งชื่อ โปรเจกต์ว่าอะไรนะครับ ชื่อโปรเจกต์ชื่อ solution location ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ create วันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่า ตัวเบสิกในวิธีติดวิธีติดตั้งเนี่ยก็ได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองขยับนะครับ คอนเทนต์นะครับที่จะนำมาใส่ในตัวเกมกันดู นะครับทีนี้การ add content นะครับก็จะคล้ายๆกับการสร้าง ฟอนต์ที่ได้ทดลองทำกันไปเมื่อครั้งแรกนะครับ ในการ add content เข้าไปในตัว เกมนะครับผ่านเจ้า MonoGame Framework นะโดยเบสิกแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น เอ็ม จี ซี บี Content Management นะครับ ทีนี้เราตัวตัวมันเองเนี่ยจริงๆมันเป็น text base แบบนี้นะครับ นี่ก็คือ content ที่อยู่ภายในไฟล์ แต่ว่าเราเราไม่ต้องมานั่ง manage ตัวนี้เองนะครับ เราคลิกขวา นะครับเลือก Open with ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกมาที่ เอ็ม จี ซี บี Editor ดับเบิลยู พี เอฟ มันจะเป็น จี ยู ไอ นะครับที่ช่วยให้เรา manage ตัว content ก็เหมือนอย่างครั้งที่แล้วที่เราสร้าง sprite font ขึ้นมา นั่นเองนะครับ ทีนี้ในวันนี้เราจะ add รูปนะครับเข้าไปเป็น content นะครับในการสร้าง sprite font นะครับเราจะเลือกตัวที่เป็น new item นะครับในครั้งที่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เราจะเลือกเป็น add existing item ตัวนี้นะครับ คลิกที่ add existing item เขาก็จะมี pop up windows ขึ้นมานะครับ ให้เรา browse ไปที่ ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็ นะครับผมเป็นไฟล์นี้นะครับ ชื่อ ball dot png นะครับ หลังจากนั้นมันจะถามว่าเราต้องการที่จะ copy ไฟล์เนี่ยมาไว้ยัง directory นี้นะครับ หรือว่า จะเป็นการ add link ไปที่ไฟล์นั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นเกมที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เราก็ใช้วิธี copy ไฟล์ to the directory เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณทำเกมใหญ่ สมมุติว่าไปทำจริงจังเลยนะ มี resource เป็นปริมาณมากนะครับ แต่ละไฟล์เนี่ยคุณเก็บอยู่ในเรียกว่าโฟลเดอร์นะครับ structure ที่ดีแล้วนะครับ ก็ทำเป็นลิงก์ไว้ก็ได้นะครับ ก็เป็น add a link to the file แค่นี้ก็พอนะครับ แต่จำไว้ว่าเวลาที่เรา build นะครับ สมมุติว่าคุณ build project ทั้งทั้งก้อนนะไอไฟล์นั้นมันจะต้องอยู่ที่เดิมตรงนั้นนะครับ หายไปมันก็ build ไม่ได้นะครับ ในกรณีตัวอย่างนะครับ ผมก็จะ copy นะครับไฟล์ to the directory แล้วก็ add นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้ add เข้ามาใน content นะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่ สอง ส่วนที่ที่มันอาจจะงงนิดหน่อยนะครับ คือเรื่องของชื่อ resource กับชื่อไฟล์นะครับ อันนี้เป็นชื่อ resource นะครับ ไอ้ ball dot png ตัวนี้เป็นชื่อ resource นะครับ ตรงชื่อ resource เนี่ยเราเปลี่ยนได้นะครับ ผมอาจจะ rename ดูนะครับ rename เป็น my ball ก็ได้ครับ my underscore ball นะครับ ตรงชื่อ resource เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น my ball นะครับ ไอคอนรูปร่างจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับอ่ะสมมติผม rename แล้วนะครับ เป็น my ball แล้วผม save นะครับ จากนั้นก็ปิดตัว editor นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้ามาดูทางขวามือนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าในโฟลเดอร์ที่ชื่อ content เนี่ย มันมีไฟล์ชื่อ ball dot png อยู่นะครับ ตรงนี้คือไฟล์นะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนไปตามชื่อ resource ของเรา อันนี้ต้องระวังสับสนนะครับ ก็ข้อแนะนำนะครับ ถ้าไม่อยากให้สับสนเนี่ย ตั้งชื่อไฟล์ให้มันสื่อนะครับ แล้วชื่อไฟล์นั้นก็มาใช้เป็นชื่อ resource ไปด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่งงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวนี่คือคอนเทนต์ที่อยู่ใน เอ็ม จี ซี บี นะครับ มันก็จะ map ว่าอ่ะไฟล์ไหนนะครับ มีลักษณะคุณสมบัติ property เป็นยังไง แล้วก็ build มาเนี่ย เป็นชื่อ resource อะไรนะครับ ประมาณนี้ เมื่อใส่คอนเทนต์เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ game one dot cs นะครับ จากนั้นเราก็ต้องสร้างตัวแปรนะครับ ที่เป็นประเภท texture ขึ้นมานะครับ จริงๆก็คือ object นั่นแหละ object ที่เป็นประเภท texture ทู ดี นะครับ private texture ทู ดี นะครับ ball นะสมมุติว่าผมให้ชื่อ ball เนี่ยเป็น object ประเภท texture ทู ดี นะครับ เป็น texture ของไอ้รูปรูปบอลของเรานะครับ ทีนี้เราจะเอา content เข้ามาอย่างไรนะครับ ก็ใน load content ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกับครั้งที่แล้วที่เราเอา sprite font เข้ามาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น ball e นะครับ เครื่องหมายเท่ากับก็คือ assign ค่าจากทางขวาเข้าไป นี่ assign อะไรนะครับ ก็คือ load content นะครับ ในวงเล็บสามเหลี่ยม load content ประเภท texture ทู ดี dot โอ้ไม่ใช่ต้องเป็น เดี๋ยวนะฮะ content dot load นะครับ texture ทู ดี แล้วก็ชื่อไฟล์เอ้ยชื่อ resource นะครับ my ball นะครับ ขออภัยเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้นะครับ utility class ที่ชื่อว่า content นะครับ method load นะครับ ทีนี้ load type ของ data ที่จะโหลดคืออะไรนะครับ ในกรณีนี้ก็คือ texture ทู ดี เราก็ใส่ไว้ในตัวภายในวงเล็บสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นในตัวเขาเรียกว่า parameter นะครับ ในวงเล็บธรรมดาเนี่ย ก็ใส่ชื่อ resource เข้าไป ชื่อ resource นะครับ ไม่ใช่ชื่อไฟล์ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอาทีนี้ตรงอัปเดต สมมุติว่าเรายังไม่อัปเดตนะครับ ผมจะลอง display ดูเลยนะครับ sprite batch dot begin sprite batch dot end นะครับทีนี้ผมก็จะลองวาดดูนะครับ sprite batch dot draw นะครับ เอา draw ง่ายที่สุดก็ draw texture ทู ดี ขึ้นมาก็คือเป็น ball นะครับ จากนั้นก็ตำแหน่งนะครับ เป็น rectangle เขาเรียกว่า destination rectangle เป็นตำแหน่งของตัวลูกบอลนี้นะครับ new rectangle นะครับ จุดเริ่มต้น x y ก็คือ coordinate ที่เราจะเริ่มวาดนะครับ เช่นตำแหน่งที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้ขนาดขนาดเราก็จะเท่ากับขนาดของลูกบอลนะครับ เป็น ball dot width กับ ball dot height นะครับ color mask ก็เป็น white นะครับอ่ะทีนี้ง่ายๆ ผมลองรันแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะเราก็จะได้ลูกบอลนะครับขึ้นมาในตำแหน่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครับทีนี้ตำแหน่ง หนึ่งร้อย ของเขาเนี่ยคืออยู่ตรงมุมขวาบนเอ้ยขอโทษนะครับมุมซ้ายบนนะครับตรงเนี้ยนะมุมซ้ายที่ตัดกันของวงกลมที่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็ประมาณนั้น อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองขยับนะครับลูกบอลกัน ทีนี้การจะขยับลูกบอลเนี่ยมันก็จะต้องมีตัวที่เก็บตำแหน่งใช่ไหมครับต้องมีตัวที่เก็บตำแหน่งทีนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับเอาผมใส่ไว้ในเป็น private int x private int y นะครับเราใช้ int ก่อนนะครับต่อต่อไปเราจะได้เห็นรูปแบบอื่นๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าตำแหน่ง x เริ่มต้นสมมุติ หนึ่งร้อย นะครับ y เริ่มต้นคือ หนึ่งร้อย โอเค ทีนี้ตรงนี้นะครับแทนที่เราจะใส่เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับตอน draw เนี่ยเราก็ใส่เป็น x กับ y แทนก็ก็ใส่เป็นค่าตัวแปรไปแทนนะครับ จากนั้นนะครับในอัปเดตเราก็จะมา detect key กันนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าเขามีตัวอย่างนิดนึงมาให้แล้วนะครับ if นะครับในวงเล็บนะครับ game dot อ่า gamepad นะครับ dot get state นะ player index หนึ่งนั่นคือ player คนที่ หนึ่ง ก็คือ joy หนึ่งนะครับ joy แรกนั่นแหละ joy หนึ่งนะครับถ้ามีการกด button นะครับ back นะก็เป็นการออกนะครับแต่ถ้าคีย์บอร์ดก็ get state is key down key escape นะครับตรงนี้ที่เราจะเอามาใช้นะครับผมจะใช้คีย์บอร์ดในการ control ก่อนนะครับแล้วก็มา detect ว่า uh, if นะครับ keyboard dot get state dot is key down นะครับ keys dot uh, left อ่าอันนี้ก็จะเป็นการ detect ปุ่มซ้ายซ้ายมือนะครับคือปุ่มลูกศรซ้ายอ่ะนะครับถ้าขยับไปทางซ้ายนะครับ x coordinate จะลบนะครับทีนี้ผมให้ speed เป็นเท่าไหร่ดีอ่ะเรามาเพิ่มตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ private int speed นะครับอ่ะเราลองตั้งการเคลื่อนที่ของเราว่า speed ควรเป็นเท่าไหร่ดี speed สมมุติว่าเอาสัก สี่ ก่อนนะครับ มันก็จะเป็น x นะครับถอยหลังไปสี่อ่าไปทางซ้ายนะครับขยับไปทางซ้ายสี่ if keyboard dot get state นะครับ dot is key down keys dot right x เท่ากับ x บวกสี่นะครับอ่ะบอกโทษทีใช้ speed ดีกว่านะครับ <laughs> เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ detect ที่เหลือสำหรับแกน y ก็จะมี up กับ down นะครับ keys dot up keys dot down นะครับ ถ้า up เนี่ย y ก็ติดลบนะครับ ก็คือลบ y จะลดลงนะครับ พูดง่ายๆ y จะลดลง ถ้าเกิด down y ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะจุดตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย มันอยู่มุมซ้ายบนนะครับ มุมซ้ายบน อ่ะ นี่เป็นการ detect key นะครับ แบบง่ายๆเลย ลองรันดูนะครับ คือตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการขยับบวกไปแนวไปแกนบวกเนี่ย ก็คือเป็นเป็นแนวขวามืองั้นขวามือจะเป็นการบวกนะครับ ซ้ายมือก็เป็นการลบ ตำแหน่งตรงนี้คือ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ถ้าคุณขยับไปเลยทางนี้ไปนะครับ x ก็จะติดลบ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมลองกดนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาก็คือได้ตามนี้นะครับ ก็เป็นไปตาม speed นะครับ ถ้าเกิดกดซ้ายนะครับ จน x มันเลยกรอบไปก็คือแค่หลุดออกไปนะครับ ถ้าเรากดขวามันก็กลับเข้ามาได้ เพราะว่าในโค้ดตัวนี้เรายังไม่ได้ detect อะไรนะครับ ขยับเฉียงได้นะครับ เพราะว่าในโค้ดชุดนี้นะครับ เราไม่ได้ทำ if else นะครับ เราทำ if เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดซ้ายกับขวาพร้อมกันเนี่ยนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้อะลองใหม่นะครับ ผมกดขวาค้างไว้นะครับ ทีนี้กดซ้าย มันจะนิ่งเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าบรรทัดนี้เราบอกว่า x ลบเท่ากับ speed ก็คือ x เท่ากับ x ลบด้วย speed ใช่ไหมครับ ในการกดซ้าย ทีนี้ถ้ากดขวาแล้วก็บอก x เท่ากับ x บวก speed อย่างถ้าเรากดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันก็คือศูนย์ถูกไหมเราลบ speed ไปทีหนึ่งแล้วบวกไป speed ไปทีหนึ่งก็คือเป็นศูนย์อย่างถ้ากดสองปุ่มพร้อมกันมันก็ไม่ขยับนะครับในในแกนเดียวกันนะ ในแกนเดียวกัน เช่นเรากดซ้ายกับขวาพร้อมกันมันก็จะไม่ขยับ เช่นกันถ้าเรากดบนกับล่างพร้อมกันก็จะไม่ขยับ แต่ถ้าเรากดบนหรือล่างแล้วก็ซ้ายหรือขวาพร้อมกันเนี่ย เช่นบนขวานะครับล่างซ้ายอะไรแบบนี้มันก็จะขยับไปตามแกน x แกน y ที่บวกลบไปตามนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ control นะครับ object แบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นตัวอย่างการใช้ utilities class ที่ชื่อ keyboard นะครับเขาทำมาค่อนข้างจะให้ใช้ได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ นี่ก็จะสังเกตได้ว่าจุดที่เราต้องทำงานด้วยจริงๆแล้วเนี่ยมันส่วนใหญ่จะอยู่ที่อัปเดตนะครับในใน draw เนี่ยถ้าเราวางระบบไว้ดีใน draw นี่แทบจะไม่ต้องแตะต้องเลยนะครับ ใน draw นี่ก็จะเป็นการวางตำแหน่งวางรูปแบบของรูปเฉยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆทำความเข้าใจในพื้นฐานของเจ้า MonoGame กันก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดในการสร้างแอนิเมชันกันนะครับ